กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่อง พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็คือสิเป็นมื้อสันวันดีของสมาชิก FC พ่อใจดีสู่คนละพี่น้อง ลาวพัฒนามื้อนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่านิ่งเฉยนะครับ ให้เขาไปเบิ่งทั้งช่องพ่อใจดี Channel ให้พากันกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเพราะว่าพ่อใจดีไปเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดวาสนาให้แล้วพี่น้องนะครับฟ้าวเบิ่ง แล้วก็ฟ้าวกดไลค์กดแชร์จะได้โชคนำกันพี่น้อง ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องสิมีโชคมีลาภเด้อ ให้พี่น้องนี่คือความ จริงพี่น้องเชื่อบ่เชื่อก็อยู่กับพี่กับน้องนะครับกดบ่กดก็อยู่กับพี่กับน้องคือเก่านะครับ ถ้าผู้ใดเชื่อถ้าผู้ใดมั่นใจเชื่อใจพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์ลองเบิ่งดูนะครับที่ถือบ่ นะครับที่โชคสิหมานบ่เนาะพี่น้องลองเบิ่ง นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของปู่อุดรนะพี่น้องนะ ครับแนวทางของเพิ่นสิให้ตัวใด นะครับให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอานะครับเดี๋ยวพ่อใจดี ใส่วันที่ เฮ็ดหยังให้เรียบร้อยแล้วก็สิมาจับคู่ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณาเด้อ วันที่5เด้อพี่น้องเด้อ วันที่5กันยาคือมื้อนี้แหละพี่น้อง วันที่5คือวันนี้แหละ วันที่5กันยา นะครับ7สำนักพี่น้อง แนวทางให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งประกอบกันตัวใดตรงกันบ่ตรงกันแนวทางมันมีจักคู่คัดแยกพิจารณาออกมา เฮ็ดจังใดก็บ่มีหลุดพี่น้องนะครับเฮ็ดจังใดก็บ่มีหลุดพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาปู่อุดรชุดเต็มเด้อ นะครับแต่ก่อนก็คู่เดียวหางเดียวเลยพี่น้องนะครับ เขาพัฒนาเฮาก็ต้องพัฒนาไปนำเขา นะครับ เลยจัดชุดเต็มไม่ให้พลาดเฮ็ดจังไดก็บ่พลาดพี่น้อง นะครับทำยังไงก็ไม่พลาดนะครับ ลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับ ชุดเต็ม นะครับ ชุดเต็มปู่สอนพี่น้อง นะครับพี่น้องเบิ้ง และเอาไปพิจ เพื่อปู่อุดรพี่น้องประท่านโทษเห็นบ่ พี่น้องเอ้ยลงหน้าลงหลังกันเด้ นะครับ ปู่อุดรพี่น้องปู่สอนไปแล้วเหลือปู่อุดร นะครับ วิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนล่างเด้อ วิ่ง บน วิ่ง ล่าง พี่น้องนะครับวิ่งบนล่างตัวใดของปู่อุดรพี่น้องมาเบิ่งมาพิจารณาไปพร้อมๆกันพี่น้อง นะครับวิ่ง 2พี่น้อง2กับ8ว่าซั่นเอา2กับ8กับ2กับ8ตัว วิ่งคือกันแท้เนาะบาดนี้ โอ้ย เอาคนละสูตรคนละแนว คนละตำราดอกพี่น้องบ่เป็นหยัง นะครับไม่เป็นไรนะครับ พี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามไว้ ไม่มี คำว่าไม่ถูกพี่น้องนะครับจำคำพอใจดีไว้เด้อ ครับ ไม่มีหลุดก็แล้วกัน นะครับไม่เชื่อลองดูคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง พี่น้อง สองทุ่มครึ่ง นะครับ เข้าหรือหลุด7สำนัก7อาจารย์พี่น้องเข้าหรือหลุดพี่น้องอยู่ พี่น้องถ้าเบิ่ง นะครับ เพราะว่าได้ไปอธิษฐานเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนา ให้พี่ให้น้องแล้วอยู่วัดหายโศกพี่น้อง นะครับเปิดให้แล้วก็คือสิสมกับชื่ออยู่ดอกพี่น้อง ฝันดีมาตลอดนะครับ พ่อใจดีฝันดีมาตลอดเฮงอีกแล้วคืนนี้ นะครับเฮงอีกแล้วลาวพัฒนาคืนนี้นะครับเฮงอีกแล้วเด้อ นะครับ พ่อใจดีฝันว่าได้กำปลาคอ ป่ายังบ่เอาแต่ปลาคอพี่น้องที่จังได้ก็ถือคือเก่าละฝันว่าได้กำคักกำแน่เต็มตีนเต็มมือ นะครับ แนวทางทั้งช่องพ่อใจดีเขาเต็มเต็มเลยล่ะมือแรกนี่พี่น้อง นะครับ เขาเต็มเต็มเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องนะครับผู้ใดอยากมีโชคมีลาภ นะครับให้กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ผู้ใดเชื่อก็เชื่อบ่เชื่อก็บ่เป็นหยังนะครับความเชื่ออยู่ส่วนบุคคล ชุด2ตัวของปู่อุดรพี่น้องชุด2ตัวปู่อุดร นะครับ2พี่น้อง3 2 4 2 5 2 6พี่น้อง นี่คือแนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับ ชุดที่2 8 2 8 4 8 6 8 9เอาพี่น้อง ฝันดีปันนี้สิบ่เข้าจากอาจารย์เด้อบ่พี่น้อง ฝันดีดีเด้พี่น้องนะครับบ่แม่นว่าฝันบ่ดีฝันดีดีเด้ ฝันว่าไปจูบปลาพี่น้องจูบปลาแล้วก็ เห็นปลาน้อยบ่เอาไปกำบ่แต่ปลาคอตัวเดียวเต็มตีนเต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย นะครับอยู่ขิงนิ่งกำข้อบ่มีดินมีติ่งพี่น้องนะครับ จะแม่นสินะครับฝันดีมากเลยนะครับเนาะ อย่างไรก็ถือนะพี่น้องเบิ่งทรง ก็ฝันดีครับ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องวันที่5คือมื้อนี้พี่น้องกันยา2568เนาะ ลาวพัฒนาชุดเต็มปู่อุดรฟันธงหรือวิ่งบนล่าง2กับ8พี่น้อง จับคู่พี่น้อง23 24 25 26 82 84 86 89พี่น้องแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้โชคดีมีชัย ร่ำรวยสู่ผู้ยุคสู่คนพี่น้อง ความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามี นะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ